สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามาผจญภัยใน Survivor sakura กันนั่นเอง ซึ่งเป็นฆาตกรเด็กผู้หญิงนะครับ ไม่แน่ใจว่าพวกเราจะรอดไปจากที่นี่หรือเปล่า ดูสิ มีแกรนนี่แล้วมีคุณครูมาด้วยนะครับ แล้วก็อีกหลายชีวิตเลยทุกคน มาดูกันนะครับ ให้กำลังใจต่อตอร์ปิโดโดยการกดไลค์กันด้วยนะ เอาชีวิตรอดไปจากโรงเรียนแห่งนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะเป็นฆาตกรนะ แต่ว่าเราอยากจะเป็นฆาตกร sakura มากๆเลยอะ เอ้าเพื่อนๆมาตั้งแต่เมื่อไหร่ โอ้โห ไม่รู้เลย <laughs> นี่เพื่อนๆเรามีขนมมาแนะนำทุกคนนะนี่เนลี่นะครับดูเป็นแครกเกอร์มันฝรั่งแท้เลยนะ ซึ่งเนลี่เนี่ยเขาก็มี 3 รสชาติด้วยกันนะ อย่างรสชาติที่เรากินอยู่เนี่ยนี่ครับเนลี่รสสาหร่ายซอสญี่ปุ่น แล้วก็เขาก็มีรสคลาสสิกด้วยนี่ แล้วก็มีรส sour cream และหัวหอมนะครับนี่ครับข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ นี่มีขายที่เซเว่นอีเลฟเว่นทั่วไปนะครับแล้วก็ราคาอยู่ที่ 12 บาทเองทุกคนตอนนี้ทางเนลี่เขาใจดีมากๆเลยกับแฟนคลับต่อตอร์ปิโดนะ คือทางเนลี่เนี่ยเขาจะแจกขนมวันนี้นะครับ ก็คือเพื่อนๆสามารถกรอกข้อความใต้ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะ ก็ไปกรอกแบบฟอร์มเขานะครับที่เขาให้มาชื่อที่อยู่อะไรอย่างงี้นะครับ ก็คือไปร่วมสนุกกันนะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับเนลี่นะครับแครกเกอร์มันฝรั่งไปฟรีๆเลย กิจกรรมนี้มีถึง 20 มิถุนายนนี้นะครับเวลาเที่ยงคืนนะก็รีบไปกรอกกันได้เลย เนลี่มันดีไม่มีเซ็งไปเล่นเกมกันต่อดีกว่าปะวู้ ไม่ใช่เรา มีคนเป็น killer แล้ว เราต้องค้นหากุญแจ 6 key นะครับ เพื่อออกไปจากโรงเรียนแห่งนี้ มา พร้อมทุกคน ช่วยกันนะครับ มีเวลา 5 นาที อย่าเจอฆาตกรก็พอ เราต้องไปห้องสมุดนะครับ ห้องสมุดอยู่ไหนเอ่ย เราอยู่กันเป็นแก๊งดีมะ ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ตรงนี้ แกรนนี่ระวัง ห้องสมุดอยู่ไหนอะแกรนนี่ นี่หลบได้ปะอ๋อหลบได้นะครับ ตรงนี้นี่เขาก็จะไม่เห็นเรานะครับฆาตกร ไปกันต่อ เหมือนได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ว่ะแป๊บนึงนะ หรือว่าเราคิดไปเองแกรนนี่ได้ห้องอะไรอะเดี๋ยวนะห้องสมุดอยู่ไหนอะพวกเรา โอ้แป๊บนึงนะ ข้างหลังมีคนตามมา นี่เปิดได้ไหมะ นี่ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่ห้องเรา ใครเจอห้องสมุดบ้างทุกคน ห้องสมุดห้องสมุดไม่มี ไม่มี เวลา4 นาทีนะครับ ตอนนี้ยังหาตัว sakura ไม่เจอดีแล้วล่ะ อยู่ตรงกลางหรือเปล่า นี่ไม่ใช่อ่ะ นี่ใช่เหรอ ไม่ใช่นะครับ ไม่งั้นมันก็ต้องไขได้อะสิ เดี๋ยวไปต่อ ตรงนี้ ไม่ใช่นะครับ ห้องนี้ แล้วเพื่อนๆหายไปไหนกันหมดเนี่ย โอ้มีคนวิ่งแจ้นมานะครับ แสดงว่าตรงนั้นต้องมีอะไรแน่เลยนั่นไง ไม่นะ ไม่ sakura sakura มา no หลบก่อน หลบก่อน อย่าดีไล่คนนั้นไปอย่าไล่เรา ไม่เห็นนะครับไม่เห็นเราตอน นี้
Oh my God!
ไปเลย sakura เขาอย่างชั่วพวกเรามีเวลาแค่3 นาทีเท่านั้นเดี๋ยวนะ ห้องสมุดอยู่ไหนนี่มันก็ห้องสมุดนี่นาพวกเรา แย่ละโอเค เราขอเดินสวนทางกับ sakura แล้วกัน เป็นนักเรียนสุดโหดนะครับ นี่ออกจากทางนี้ปึ๊บเปิดออกไป เฮ้ยเดี๋ยวนะตรงนี้ใช่ปะไม่ใช่ โอเคเราเดินย้อนสอนมานะครับปล่อยให้เขาไล่ไปตรงนั้นกัน ห้องสมุดห้องสมุดนี่ไงห้องสมุด เอามีคนเปิดแล้วนี่นา แล้วเราต้องทำอะไรอ่ะกุญแจนี้ เดี๋ยวนะ นี่ไง ปึ๊บ เอากุญแจแล้วก็ไปห้อง12หรอ ห้อง12นะครับ12ห้อง12ซ้ายหรือขวา โอ้ตอนนี้คนเหลือน้อยมากๆเหลือ1 2 3 4 4คนเท่านั้น12นี่มัน2 3 1 2อยู่ไหนอ่ะ2 นาที2 4ไม่ตัวเลขมันมากขึ้นเรื่อยๆ โอเค เดินไปต่อนะครับอย่าย่อท้อ ครูบอดี เดี๋ยวนะ12อยู่ไหนครูบอดี ไม่มีเวลาแล้วเราต้องรีบออกไปจากห้องนี้ ไม่ใช่ห้องนี้สิโรงเรียนแห่งนี้ อุ๊ยได้ยินเสียงกา ได้อุ้ยไปแล้วไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าแอบก่อน แอบก่อน ไม่ เฮ้ยเขาเห็นเรา no เห็นได้ไงอ่ะ ไปทางนี้แล้ว เฮ้ยเปิดสิปิด อย่าเข้ามาอย่า ไปเฮ้ยเดินผ่านไปแล้ว โอ้โหยังรอดอยู่ โอเค เฮ้ยอย่าเดินมาทางนี้ เสียงไปแล้วเสียงไปแล้ว โอเค ไปแล้ว วิ่งแล้วจ้าวิ่งแล้วจ้า12 12อยู่ไหน12จะออกได้ไหมเนี่ยอีก50 วิพวกเรา12 12 12 32ไม่เจอเลยอ่ะ น่ากลัว12เหลือกี่คนแล้วเนี่ยเหลือ4นะครับเอ้ยนี่ไง11 12ห้องนี้เอาไม่ใช่นี่ก็11 12เปิดไปแล้ว33เหรอ33ออกไงอ่ะ มีเหรียญนะครับเก็บเหรียญก่อนแล้วกันมาริโอ <laughs> โอ้33 33 25 วิอ่ะไม่รอดแน่เลย ไปก่อนนะครับ14 33พวกเราทำไงดีเนี่ยออกไงอ่ะ14 วิ33 9 วิแล้ว เดี๋ยวนะ จึ๊บ หาก่อน นี่ปะนี่มัน21ไม่ทันครับ game over ครูบอดีเราแพ้แกรนนี่เราไม่ยอมนะมี item ให้เติมปะขอดูก่อน <laughs> มีของเรามีมีดนะครับแต่ไม่รู้ทำอะไรได้อะตรงเนี้ยหรือว่าเมื่อกี้ stun มันได้ อันนี้ buy อ๋อนี่ไง buy ได้ อ๋อนี่ไง Killer VIP Night Pad นะครับเราไม่ใช้นะครับ โอเคก็ไม่มีอะไรมากนี่เลเวลก็ coming soon นะครับเดี๋ยวเราไปเล่นต่อดีกว่าดูซิว่าเราจะผ่านไหมพวกเราต้องเอาใจช่วยกันนะโอ้แต่ว่ามันหนุกสุดๆไปเลยอ่ะได้ลุ้นระทึกนะครับ Killer เจอจอ You are a survivor ปะไขปริศนากันต่อนะครับ ตอนนี้เรามีห้อง key กุญแจคือ22 22นะครับนี่23อ่ะ22เจอแล้ว ไขเลยจึบเปิดมา เรียบร้อยนะครับ มีสเปรย์ อ๋อสเปรย์นี้น่าจะแบบว่าช่วยรักษาได้นะครับ ตรงนี้มีอะไรไม่เอ่ย มีเหรียญ มีกุญแจ เก็บมาห้องสมุดนะครับ อ๋อมันเหมือนไขปริศนาไปเรื่อยๆแล้วเอากุญแจไปเปิดนะครับตรงนี้ห้องสมุดอยู่ตรงกลางนี่ไง ห้องสมุดเปิดแล้วอะ ปึ๊บ23นะครับ23 23ที่เดิมนี่ ต้องย้อนกลับไปอีก โอ้เสียงก็หลอนจริงๆเลย ว้ยเจอแล้วมันอยู่ตรงนู้น ไม่ โอ้23เราต้องอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งพวกเรา เฮ้ยมันไล่มา ข้างหลัง ข้างหลัง พวกเรา23 23 23เร็วนั่นไงโหตามมากันเป็นฝูงเลย โอ้มีคนโดนฟันไปแล้ว23 23จะรอดไปเนี่ย24นะครับ24อยู่นี่23เปิด เรียบร้อยเปิดแล้ว โอเคเจอกุญแจ ปึ๊บ33เฮ้ยมีคนมามีคนมาไปแล้ว วิ่งหนีก่อนแล้วมีคนมา โดนฟันไปแล้ว หลบไม่ทันแน่เลยอะ หลบตรงนี้ก่อนชึบโอเคได้ยินเสียงหัวใจอยู่ ไกลมาก ไกลมาก โอเคไปแล้ว
Oh my God!
ไป33นะครับ วนกลับที่เดิม เอ้ามันยังอยู่ <laughs> โอ้ไม่โอ้ไม่ไม่ นี่เจ้า sakura เป็นแฟนคลับเราหรือเปล่าอ่ะ เฮ้ยนี่ไง31 32 33อันนี้เปิด หืด เรียบร้อยเปิดแล้ว เจออะไรไหม เจอกุญแจนะครับ จุบ ไปห้อง42โห จะมีเวลาไหมเนี่ย42 42 42โอ้42 42นี่44เตรียมกุญแจ นี่43อุ้ยได้ยินเสียงใกล้มาก ไปแล้วจ้า ปึ๊บมาแล้ว นี่อะไรเอ่ย Exit เจอ Exit key ออกตรงไหนทางออกได้แล้วพวกเรากุญแจทางออกนี่ไง ตามมาเลยนะนี่เรามีกุญแจทางออกแล้วหาหน่อยทางออกอยู่ไหน Exit หาคำว่า Exit เร็ว นี่บ้านนี่มันห้องสมุด อีก1 นาทีครึ่งข้างหลังข้างหลังใครก็ได้ดักเราไว้หน่อย มันมาข้างหลัง นี่ครูบอดี้ไปล่อหน่อยเร็ว ล่อไว้นั่นแหละ แกนนี่เร็วครูบอดี้ไปล่อแล้วนี่ไง exit ทางนี้เหรอ เย้ พวกเราออกได้แล้ว <laughs> เพราะครูบอดี้ชัดๆเลยเย้ โอ้โห เราออกมาคนเดียวเหรอเนี่ย และแกนนี่ไง เราหนีออกมาคนเดียว โดยปล่อยเพื่อนๆเรา อยู่ข้างใน ไม่ เย้ สวัสดีเพื่อนๆอย่าลืมไปเล่นกิจกรรมนะครับเนลี่นะครับลิงก์ด้านล่างนี้นะครับเขาแจกรางวัลฟรีนะครับอย่าลืมไปร่วมสนุกกันล่ะ